มีดวงใจหนึ่งดวงจะมอบให้เธอไว้ครองเมื่อยามสองเราต้องจากไกลพาดวงใจเลื่อนลอยฝากบทเพลงมันเลยให้ไว้เธอปล่อยเก็บใจเอาไว้เพื่อรอฝากคำว่าคิดถึงให้เธออยู่เสมอ แม้ไม่ได้เจอฉันก็สุขใจหากชีวิตไม่สิ้นฉันจะกลับเอารักมาให้เธอโปรดจำไว้วันที่ฉันรอแม้อยู่ห่างไกลส่งใจถึงกันบางอย่าให้อาวางอยู่เดียวได้ ฉันจะเฝ้ารอรอเพื่อพบกันใหม่วันที่ดวงใจฉันมีเธอดวงใจฉันคิดถึงเธออยู่จะโปรดจงรู้ดวงใจว่ายัางปรารถนาจะกลับมาเพื่อพบเธอสุดที่รัก ธอโปรดสงใจคิดถึงหน่อยอย่าให้ฉันคอยใจลอยเศร้าจงสร้างรักเราให้มีพลังเพื่อเกินกลับมาแม้ห่างเพียงกายก็ไม่ห่างใจเหมือนรักผาสานไว้ตลอดเวลา ฉันจะรอวันวันแห่งรักหืวนมาวันที่เราสัญญาต่อกัน